ขาดตรงนี้ไปไม่ได้ ขาดตรงนี้เหมือนจะขาดใจน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ นี่เป็นตัวนี้ครับ สวยไหม สวัสดีครับ อยู่ผมบอลวุฒิชัยเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราอยู่ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ และในส่วนของวันนี้มีรถที่อยู่ด้านหลังของบอลมานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร และน่าสนใจแค่ไหนไปกันครับผม Let's go และในส่วนของวันนี้นะครับ ต้องเป็นคันนี้เลยครับ เจ้า Nissan Almera ตัว 1.0 Turbo รุ่น V และที่สำคัญเป็นตัวที่ Minor Change แล้ว และยิ่งไปกว่านั้น รถคันนี้ปี 2021 นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เดี๋ยวค่อยไปชมเลขไมล์กัน แต่ว่าเรามาดูในส่วนของรายละเอียด detail ด้านหน้าก่อน คันนี้นะครับมาพร้อมไฟหรี่แบบ LED นะครับ แต่ยังไม่ใช่ในส่วนของไฟที่เป็น Daytime Running Light นะครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Full Time LED เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับคันนี้มีในเรื่องของไฟตัดหมอกมาให้นะครับ อันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมนะ ไม่ได้ติดกับตัวรถมานะครับ เพราะยังไม่ใช่รุ่น VL นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รถคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันมาให้ เป็นสเกิร์ตชุดแต่ง Maximus นะครับ ตกแต่งมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะครับ และสวยมากๆนะครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าโดดเด่นมากๆ ด้วยกระจังหน้าที่เป็น V-Motion สีดำนะครับ และยังมีเทคโนโลยี Nissan Connect ด้วยนะครับ ไล่มาดูในส่วนต่อไปนะครับ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ 15 นะครับ รัดยาง Bridgestone ปี 2021 ซื้อต่อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยาง เพื่อนๆ พี่ๆ เอาไปใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับผม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว สเกิร์ตด้านข้างตกแต่งมาให้เรียบร้อย และที่สำคัญผมชอบ Nissan Almera อย่างหนึ่งก็คือ ปุ่ม Keyless Go เปิดปิดล็อกรถอัตโนมัติด้วยปลายนิ้วสัมผัสนั่นเอง ถือว่าครบจบทุกออปชันเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อไปครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับ ถือว่าจัดเต็มมากๆ ด้วยไฟท้ายแบบ LED นั่นเอง เป็นไฟเบรกนะครับที่เป็น LED เส้นแบบบูมแมลงสวยงามมากๆนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับเป็น chrome smoke นั่นเอง เป็นครอบไฟแบบรมดำนั่นเอง ถือว่าออกแบบดีไซน์ได้สวยมากๆ และที่มันบอกว่าสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ที่เป็นตัว Maximus นี่เป็นตัวนี้ครับ สวยไหมถือว่าสวยมากๆนะครับ ดูดีไซน์ดูออกแบบได้ดีมากๆ ได้ลงตัวกับตัวรถมากๆ และสำหรับรุ่น V นะครับ ก็จะมีในเรื่องของโลโก้สัญลักษณ์บ่งบอกนะครับ เป็นคำว่า V ตรงนี้ให้นะครับ ว่ายืนยันว่ารถคันนี้เป็นรุ่น V นั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกัน ว่าจะกว้างและน่าใช้งานแค่ไหนไปครับผม และในส่วนของภายในห้องโดยสารตอนที่2นะครับถือว่า Nissan Almera ใส่ใจในเรื่องของผู้โดยสารตอนที่ 2 มากๆนะครับ ให้ดูที่บอลนั่งนะครับห้องโดยสารเนี่ยบอกได้เลยว่าโอกโถงกว้างขวางนั่งสบายตามคอนเซปต์แน่นอนนะครับแล้วก็พื้นที่ในการใช้สอยของด้านหลังเนี่ยผมว่านั่งได้อีก 2 คนเนี่ยสบายๆนะให้เพื่อนๆพี่ๆดูจากบอลก็พอนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้จะไม่มีแอร์หลังมาให้นะแต่ว่าจะมีในเรื่องของ USB มาให้ที่เสียบ USB กับโทรศัพท์เอาไว้เพื่อนๆที่นั่งรถเรานะครับสามารถชาร์จแบตได้เลยไม่ต้องคำนึงถึงด้านหน้านะครับโอเคถือว่าตอบโจทย์มากๆและในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะผ้า สี two-tone นะครับสลับดำขาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียด detail ด้านหน้ากันครับไปครับ ครับผมเรามาอยู่ในส่วนของด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถยนต์คันนี้ออกแบบได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแดชบอร์ดนะครับแดชบอร์ดหรือว่าคอนโซลเนี่ยออกแบบเรียบเคียงกับตัวรถไปเลยนะครับและในส่วนของแดชบอร์ดของเขานะครับก็จะออกแบบกึ่ง soft touch นะครับซึ่งมีตัวหนังมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพิ่มความ Luxury Car มากๆนะครับสำหรับรถยนต์ Nissan Almera คันนี้มาดูในส่วนต่อไปกันนะครับตัวฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะครับ D shape ตูดตัด 3 ก้านทำไมถึงต้องตูดตัดนะครับในกรณีขึ้นลงรถลูกค้าหรือว่าผู้ขับขี่เนี่ยจะขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย multifunction มีมาให้นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเลขไมล์น้อยมากเลขไมล์อยู่ที่885 กิโลเมตรเพื่อนๆไม่เห็นกับตานี่ผมไม่เชื่อนะครับเพราะว่ากลิ่นข้างในเนี่ยใหม่ตามไมล์เลยนะครับและ detail option ของคันนี้จัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับเป็นฟังก์ชันแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับยกเว้นตัววัดรอบแค่นั้นนะครับที่ยังจะเป็นแบบอนาล็อกอยู่หรือว่าเป็นเข็มอยู่นั่นเองนะครับและมีอะไรให้บ้างสำหรับระบบออปชันตัวนี้ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าอันดับที่1นะครับ ระบบ Idling Stop ลำดับที่2นะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆนะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ตัว VL จะยังไม่มี Blind Spot มาให้หรือระบบ BSM แจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนั้นไม่สำคัญครับเท่าตัวนี้เพื่อนๆพี่ๆจอกลางขนาด 8 นิ้วยังสามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แบบ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับและทัชสกรีนได้หมดนะครับในส่วนของฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆใน Nissan Almera ขาดตรงนี้ไปไม่ได้ขาดตรงนี้เหมือนจะขาดใจกล้องคาเมรา 360 องศาแบบอาราวิวนั่นเองนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ฟังก์ชันกล้องเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ มองไปเถอะนะครับ มองยังไงก็มองเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบออโต้นั่นเองนะครับ ถือว่าดีไซน์ได้สวยมากๆนะครับ ออกแบบได้เข้ากับตัวรถมากๆอ่ะมาดูช่องต่อไปนะครับ มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มาให้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB AUX มาให้นะครับ และตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม Push Start Stop เรียบร้อยแล้วนะ ทางนิสสันเนี่ยได้ย้ายปุ่ม Push Start Stop จากตรงข้างที่ปัดน้ำฝนนะครับ มาอยู่ตรงเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ กดง่ายขึ้นใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบแนวตรงนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงง่ายมากๆ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ารถคันนี้แรงไม่ถึงใจนะครับ รถคันนี้มีโหมดขับขี่สปอร์ตมาให้ เอาเป็นว่าแรงเต็มอัตราแน่นอน feel ผู้ดีผู้ดีนะครับ ค่อยๆไหล ค่อยๆไหลนะครับ แต่ว่าหลังเนี่ยอารมณ์เหมือนจะติดเบาะเลยนะครับผม โอเค มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แห่ไม่มีนะครับ เป็นเบรกมือที่ใช้มือเลื่อนขึ้นนะครับผม โอเคแซวเล่นนะแซวเล่น นึกว่าเขาจะให้มานะครับสำหรับรถคันนี้ โอเค น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ในส่วนของระบบต่างๆ ภายในตัวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ detail โครงสร้าง body ตัวถังด้านหน้าและเครื่องยนต์กันครับ ไปครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ ให้กำลังสูงสุดถึง 100 แรงม้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่สำคัญเท่าส่วนนี้ครับ ในส่วนของคานหน้านะครับ เดิมๆไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยืนยันการันตีจากโชว์รูมนิสสันขายเองนะครับ และที่ยิ่งไปกว่านั้น ตัวโครงสร้างแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ ในส่วนของรอยตะเข็บเม็ดอาร์ครูคมกลมดิกสติกเกอร์แผ่นเพจมอกเนี่ยครบถ้วนตามคอนเซปต์แน่นอนนะครับ ยืนยันการันตีได้เลยว่า ด้านหน้าของรถคันนี้ไม่มีการทำสี ไม่มีการแกะ ไม่มีการไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ยืนยันออกใบรับประกัน certificate ให้แบบเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันครับ ไปครับ คุยกันมาเยอะมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้มาฟังราคาให้ชื่นใจหน่อยดีกว่า ราคารถคันนี้นะครับอยู่ที่ 528,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ ถือว่าได้รถปี 21 และที่สำคัญไมล์เพียง 800 กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันสำหรับโปรโมชั่นที่1นะครับลูกค้านะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับในกรณีฟรีดาวน์นะแคมเปญที่ 2 รับไปเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแหวนรองกรองเครื่องก่อนส่งมอบนะครับฆ่าเชื้ออบโอโซนฟอกเบาะนะครับขัดเคลือบสีแบบพรีเมียมนะครับและยิ่งไปกว่านั้นมีภาษีให้ถึงปี 65 นะครับ และเท่านั้นยังไม่พอสำหรับท่านใดที่ออกรถกับเรานะครับ ออกใบรับประกัน Certificate ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ยินดีคืนรถภายใน 5 วัน หากทดลองขับหรือเอาไปแล้วไม่พึงพอใจสำหรับรถคันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รถทุกคันเรามีการรับประกันหลังการขายให้หมดนะครับ ซื้อไปไม่ต้องกังวลเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้ เพื่อนๆที่สนใจโทรมาเลย 024134446 นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไป วันนี้น้องลาไปก่อนตรงนี้ สวัสดีครับ